สุกหรือยังนะ
ตื่นแล้วเหรอ
ฮะ
ตื่นแล้วเหรอ
อ๋อตื่นแล้วอ้าวขนมปังพี่เอกทำไว้ให้แล้วเนี่ยพี่ฝน
ขนมปังพี่ฝนมีแล้วเมื่อวานพี่เอกทำให้ยังกินไม่หมดเลยอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวแบ่งให้2อัน3อันเลยแล้วกันอ่ะ
เออ ก็ได้ก็ได้งั้นเดี๋ยวกินเลยนะ
เออ
อร่อยใช่ไหมเลยอ่ะแต่แบบว่ามันแข็งไปหน่อยอ่ะ
เหรอเนี่ยพี่เอกทำไอ้นี่นะที่เก็บผึ้งอ่ะพี่เอกอัปเดตใหม่ด้วยแหละ
ที่เก็บผึ้ง
ใช่ตอนนี้มีผึ้งเยอะแล้วเดี๋ยวพี่เอกจะทำขวดไปเก็บน้ำผึ้งแล้วนะ
ไปทำมาตอนไหนเนี่ย
อ้าวก็ตอนพี่ฝนนอนแล้วก็ออกไปหาของไง
เอาเหรอ
อ่า
โอ้ได้ขวดเก็บน้ำผึ้ง
ใช่
แล้วตอนนี้น้ำผึ้งได้เยอะเลยเหรอ
พี่เอกเก็บมาแต่รังผึ้งอ่ะว่าจะเอาไปขยายแต่ว่าคงไม่ขยายแล้วตอนนี้มันเยอะเกินไปอ่ะ
ไหนพาไปดูหน่อยที่โอ้โอ้โทษทีโทษที
อุ้ย เนี่ยได้ขวดแล้วเอาขวดไปเก็บน้ำผึ้งกันไหม
เอ้ยโทษที เอาไปดิไปดิ
ไปไปไปตอนนี้น้ำผึ้งน่าจะออกแล้วแหละมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไหนอ่ะ
นี่ไงที่เดิมไงนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อวานมีแค่ลังเดียวไม่ใช่หรอ
ใช่พี่เอกผสมพันธุ์ผึ้งเพิ่มอ่ะเราก็ได้มาแบบสี่รังเลยนะ
โอ้เยอะชะมัดเลยอ้าวเราเพิ่งไปไหนหมดอ่ะ
ยังอยู่ในรังไงมีประมาณ10ตัวอ้าวใครเปิดประตูทิ้งไว้อ่ะ
เปิดประตูอ๋อ เออพี่ฝนเองอ่ะขอโทษ
เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว <laughs> ผึ้งเมฆเหลือตัวเดียวแล้ว
<laughs> ขอโทษ
ทำไงอ่ะ
เฮ้ยลืมปิดประตูเมื่อวานเนี่ย
นี่ไงเข้ามาดูก่อนมาเนี่ยรังพี่เอกตั้งเอาไว้อย่างเงี้ย
เอาเหลือตัวเดียวแล้วเหรอ
ทำไงดีอ่ะ ระวังมันออกนะ
เดี๋ยวปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เหมือนได้ยินเสียงหึ่งหึ่งอ่ะ
หรือว่าอยู่ในกล่องก็ไม่รู้นี่พี่ฝนตรงนี้ออกน้ำผึ้งมาแล้วเนี่ยหยดติ๋งติ๋งเลย
ไหนไหน ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้โห
เดี๋ยวพี่เอกจะเก็บน้ำผึ้งก่อนเอาขวดออกมาแล้ว
เยอะใช่ไหมเลย
เฮ้ยผึ้งบินผ่าน นี่เก็บเลยเก็บปั๊บได้แล้วน้ำผึ้ง
ไหนอ่ะโอ้โห
<laughs> ขวดแรกของฟาร์มเรา
โอ้แล้วเราเอาน้ำผึ้งไปทำอะไรได้อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
อุ้ยมีหลายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหึงหึงมาแล้วหึงหึง
ออกมาแล้วเหรอ
เฮ้ยหึงหึงนั่นไงนั่นไงหึงหึงเต็มเลย
ไหนอ่ะ
นั่นไงนั่นไงเขาไม่ได้ไปไหนนี่นี่นี่
อ๋อนี่เพิ่งออกมา
นี่ไง
นี่ไงเขาเพิ่งออกมาพี่ฝน
นึกว่าบินออกไปข้างนอกบ้านหมดแล้ว
สวยเลยนะเนี่ยตอนนี้พี่เอกเอาดอกไม้มาปักเต็มไปหมดเลย
โอ้หึงหึงเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วตัวนั้นมันไปหมุนอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ไม่รู้ดิ
<laughs> ดูดิหมุนติ้ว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 เลย เฮ้ยพี่ฝนเขาเก็บน้ำผึ้งเสร็จแล้วเขาก็เข้าไปกันแล้วอ่ะ
โอ้เขาทำงานของเขาเอาเข้ารังเขาเหรอ
ลองเก็บดูไหมอ่ะ
ก็ลองดูก็ได้
เฮ้ยนั่นไงตรงนั้นมีน้ำผึ้งหยดอ่ะใช่ป่ะ
ไหนอ่ะ
ไม่รู้พี่เอกเห็นหยดหยด
มันหมดแล้วเมื่อกี้เป็นไอ้นี่เปล่าควันไฟเปล่า
หรออ๋อน่าจะเป็นควันไฟหรือเป็นเกสรจากตัวผึ้งหล่นก็ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวให้เขามีน้ำผึ้งเยอะๆค่อยมาเก็บใหม่ก็ได้
ก็ดีเหมือนกันนะนี่พี่เอกเก็บรังผึ้งไว้เต็มเลยเห็นป่ะ
โอ้โหเพียบเลยอ่ะ
จริงๆขยายได้อีกหลายรังเลยแต่ว่าไม่เอาละเยอะเกินไปอ่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ
พี่เอกไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปทำอะไรได้นะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ดูดิเนี่ยพอกันตรงนี้แล้วผึ้งก็ไม่โดนไฟแล้วเห็นไหม
แล้ววันนี้เราจะทำอะไรต่อกันดีอ่ะ
พี่เอกลืมบอกไปว่าพี่เอกไปย้ายเต่ามาเมื่อคืนน่ะ
ย้ายเต่าเหรอ
ใช่ใช่เอ้ยเฮ้ยทำไมมีซอมบี้อ่ะ
ซอมบี้ อ๋อเนื้อเน่าพี่ฝนโยนทิ้งไว้เองอ่ะ
เอาปะโถเอ้ยพี่เอกนึกว่าซอมบี้ขึ้นมาบนเกาะ เกือบไปทิ้งนี่ทิ้งให้หมด
ทิ้งน้ำเลยเหรอ น้ำไม่เน่าเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เป็นปุ๋ย
อ๋อ
<laughs> นี่
ไหนเต่า
พี่เอกย้ายน้องเต่าปิดประตูยังอ่ะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
นี่ย้ายน้องเต่ามาตรงนี้3ตัว จากตรงนู้นน่ะ
ไหน
เนี่ยย้ายมา3ตัวแต่เหมือนเขาไม่ค่อยชอบอ่ะมันคงแคบไปเปล่า
เต่าอะเหรอเอานี่เชือกเอาไป
น่าจะแคบเกินไปอ่ะพี่ฝน ดูดิ
เขาไม่ค่อยชอบไม่ค่อยมีความสุขเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยขยายแล้วกันเนาะ
เฮ้ยพี่เอกเขาไม่กินอาหารอ่ะ
กินเนี่ยกินอยู่ตัวเดียวที่เหลือเขาไม่ยอมกินน่ะ
ทำไงอ่ะเขาไม่ชอบอ่ะเราทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกค่อยขยายรอบหน้าเนี่ยกินอยู่ตัวเดียวก็เลยผสมไม่ได้สักทีเนี่ย
มันเล็กเกินไปนะ
เดี๋ยวคราวหน้าขยายหรือว่ามันมีน้ำอยู่ล้อมเต็มไปหมดก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มันเล็กเกินไปพี่ฝนว่ามันเล็กเกินไปเดินไม่สะดวกอ่ะดูดิหมุนซ้ายหมุนขวาก็เต็มแล้วอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวพี่เอกขยายเต่าให้แล้วกันนะ
ขยายยังไงอ่ะขยายพื้นที่เหรอ
เดี๋ยวทุบขึ้นไปข้างบนก็ได้แล้วก็ขยายให้กว้างๆให้เขาเดินสะดวกขึ้นเนาะ
ตอนนี้อาณาจักรก็มีน้ำผึ้ง มีน้องเต่าแล้วอ่ะแล้วใช่เดี๋ยวนะเมื่อวานพี่ฝนคิดได้ว่า เห็นไก่อ่ะเห็นไก่
ไก่อะเหรอ
เห็นไก่อยู่ที่ไหนอ่ะ
ไก่ มันก็มีอยู่ตามเกาะมาขึ้นเรือมาจะเอาไก่ใช่ไหม
เลี้ยงไก่ได้ไหมอ่ะ
ได้พี่เอกน่าจะมีเมล็ดพืชติดตัวอยู่นะ
เมล็ดพืชเหรอ
ใช่เพราะว่าน้องไก่ต้องกินพืชไงกินเม็ดเม็ดอะเม็ดเม็ดเหมือนกินข้าวเปลือกอะ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาข้าวเปลือกไปล่อกันดีกว่าพี่ฝน
แล้วจะไปไหนอ่ะ
พี่เอกเห็นไก่อยู่ตรงเนี้ยกระโดดกระโดดอยู่เมื่อวานอะ นั่นไง
อ๋อนั่นไงเห็นแล้วมีไข่
เฮ้ยมีไข่ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะจับไก่เข้าไปเลี้ยงกันดีกว่า
เก็บไข่เก็บไข่เร็ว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 เก็บไข่
เขาไปไหนแล้วว่าเนี่ยนั่นโดดอยู่นั่นโดดอยู่นั่น
ไข่ไข่ไข่
พี่ฝนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่เหรอแล้วไงอ่ะ
ถ้าเราตีเขาเราจะได้เนื้อไก่ไงแต่ว่าพี่เอกว่าจะล่อนี่ไงพี่เอกมีเมล็ดพืชอยู่มาแล้ว
โอ้ยดูดิตีปีกผับๆเลย
<laughs> เขาจะมากินไง
ตาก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 
เรา แต่เราต้องล่อกลับไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ฝนลองล่อดูดิ
โอ้อีโอโอ
พี่ฝนลองถือล่อดิ
ถือเหรอให้พี่ฝนถืออยู่ไหนละโยนไปไหนละนี่
น่ะโยนให้พี่ฝนแล้วไงหยิบมาถือดิ
เอานั่นไงถือแล้วถือแล้ว
เอ้ยมาแล้วเห็นเปล่า
เฮ้ยมาแล้วจริงด้วย
เราจะเอาไปยังไงเนี่ย
โอ้อีโอโอ
งั้นเดี๋ยวเอาเชือกมัดคอไปแล้วกัน
เฮ้ยเดินตามมาเลยอ่ะ
น้องไก่เฮ้ย
เนี่ยเดินตาม
ได้แล้วนี่พี่เอกมัดไว้แล้ว
มาเฉยเลยดู
ใช่ใช่เฮ้ยงั้นเราก็ขึ้นเรือแล้วก็ลากไปที่เกาะเราดีกว่า
เฮ้ยแล้วเขาจะไปได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน มาขึ้นเรือขึ้นเรือ
ไก่ไม่จมน้ำเหรอ
ไม่รู้พี่ฝน ลอยได้มั้งเรามัดไว้แล้วนี่
มาเร็วมาเร็วเขาบิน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 มาแล้ว
ไป ว่ายน้ำตามมาเฮ้ยไม่จมไม่จม
เฮ้ยเขาบินเขาบินมา
ไม่จมไม่จมอยู่เขากระพือปีกเขากลัว มาเร็วมาเร็วเจ้าไก่น้อย
มาเร็วน้องไก่ตามมาเร็วน้องไก่
คราวนี้เราก็จะมีไก่แล้วนะพี่ฝนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพายไปทางนี้ดีกว่าเอาขึ้นนี้แหละ
แล้วเราจะไปเลี้ยงตรงไหนอ่ะ
เอาตรงไหนได้อ่ะไก่นี่จะต้องใช้แถวแถวนี้ละมั้งหญ้าอ้าวท่อ <laughs> เอาอีกแล้วทำไมชอบติดอยู่ในเรือเนี่ยเดี๋ยว
เขาไม่มาเขาติดอยู่ในเรือ เหมือนผึ้งเลยอ่ะ
พี่เอกทุบเรือออกก่อนทำไงเดียทุบเรือทุบไม่โดนต้องลงมาข้างล่างอ่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ระวังโดนไก่
อึ๊บอึ๊บอึ๊บไม่ได้แฮะ สงสัยต้องเอาขวานพี่ฝนรอแป๊บนึงนะ
ระวังโดนไก่นะ
เดี๋ยว สับเรียบร้อยพี่ฝนล่อไปเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเร็วมาเร็ว
ล่อไปเลยช้าแท้เดี๋ยวเอาเชือกมั
นี่เร็วขึ้นมาเร็วเข้า
ดดีกว่าชัวร์
มาเร็ว
มาเร็วไก่
โอ้ยพี่เอกลากดีๆหน่อยระวังระวังหน่อยจุงดีๆ
นี่เดี๋ยวพี่เอกเอามัดไว้ตรงนี้นะ
ผูกเสาเหรอ
ใช่ใช่ <laughs> เอาตรงไหนดี
ตรงนั้นแหละ
นี่มัดเดี๋ยวเอามัดไว้เดี๋ยวเอามัดไว้ ไก่จ๋า นี่มัด
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนป้อนอาหารเลยนะ เป็นรางวัลให้เขาอ่ะ มัดยัง
เรียบร้อยแล้วดูดิ
เดี๋ยวป้อนอาหารดีกว่ามาน้องไก่กุ๊กกุ๊กนี่กินแล้วได้หัวใจด้วย
ต้องไปหามาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ
เอามาเป็นเพื่อนกันน่ะเหรอ
ใช่ทำไงเดี๋ยวอยู่ตรงเนี้ย
นี่มีไข่ด้วยเก็บไข่มา
เอาไงเดี๋ยวพี่ฝน
ก็ ต้องไปหาเพื่อนมาเพิ่มอ่ะแต่ก่อนไปหาเพื่อนเพิ่มอ่ะพี่เอกต้องล้อมรั้วก่อนดิ
โหแล้วยังไม่มีไม้อะดิ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปตัดให้ก็ได้นะ
งั้นพี่ฝนไปตัดมานะ
เดี๋ยวไปตัดตรงนู้นเลยแล้วพี่เอกก็ล้อมรั้วนะ
ได้โห
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปจับมาอีกอะไม่มีเชือกอะ
ว่าแต่ว่าน้ำผึ้งก็หยดออกมาเต็มเลยอะ
งั้นก็ไปทำ รั้วมานะพี่ฝนไปแล้วนะ
พี่ฝนไปตัดไม้ทีนะ
เดี๋ยวไปตัดมาให้
เดี๋ยวนะพี่เอก
ได้เยอะเปล่าไม่รู้นะ
ก็เอามาเท่าที่พอเอามาได้ก่อนนะ เดี๋ยวลองทำรั้วดูก่อน ทำได้ไหมนะ รั้วทำยังไงอะทำแบบนี้หรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่ แบบนี้ ใช่ไหมแล้วก็มีแท่งสติ๊กอยู่ตรงกลางแบบนี้ เฮ้ยนี่ไงได้แล้วได้แล้วได้วิธีทำรั้วละ พอไหมเนี่ย ไม่พอแฮะ เอาเท่าที่ได้ก่อนเดี๋ยวไปล้อมเท่าที่มันมีก่อนแล้วกัน ปั๊บ น่าจะได้อีกสักหนึ่งชุด โหได้แค่16อันเองเอาไปล้อมก่อน พี่ฝนได้ยังมืดแล้วเนี่ย
กำลังตัดอยู่
เอาแค่ไหนดีนะ เอาเล็กๆแล้วกันนะ
ยังไม่ต้องใหญ่หรอกเดี๋ยวค่อยขยาย
เอาสักแค่นี้แล้วกันนี่อุ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใช้ได้แล้วนี่ เอามาสุดนี่เลยแล้วกัน เอาแค่นี้น่าจะพอนะน้องไก่น่าจะยืนได้เอาวางไม่ได้อ๋อติดทอส โอเคงั้นเดี๋ยวขุดตรงนี้ออกก่อน พี่ฝนไปหาไม้นานมาก เอาละเดี๋ยวเราก็ขุดไปเรื่อยๆก่อนนะน้องไก่รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่เอกขอวางตรงนี้ก่อน ได้เอ้าไม่พออ่ะ พี่ฝนได้ไม้อย่างเนี้ย
ได้แล้วแต่รอเดี๋ยวนี่มันตัดเยอะไม่ใช่หรอ
โหมืดแล้วอ่ะเร็วเข้า
รู้แล้วนะเดี๋ยวรีบกลับไป
มันเย็นแล้วอ่ะ
รู้แล้วรู้แล้วกำลังกลับกำลังกลับ
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ตัดไม้ไง
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงมาแล้ว
เอาแล้วไปตั
มาแล้ว
ดไม้อะไรมา
นี่ไงไม้ไหนอยู่ไหนไหนหายไปไหน
อยู่ข้างหลังนี่ไปไหน
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรอะ
ไหนอ่ะ
ตัวอะไรไปไหนแล้วตัวอะไรดำๆไม่รู้
ไหน ปลาหมึกมั้ง
ใช่เหรอ
มานี่มานี่มันมืดแล้วเร็วๆโหไปตัดไม้ขาวมาอีก
เอาไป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  ห้องฝั่งนู้นมันมีแต่สีขาวอ่ะ
โอ้พี่เอกทำรั้วเป็นไม้โอ๊กมาสีน้ำตาลเอาไม่เป็นไร
ใช้ไปก่อนเถอะนะ
ปะโถ เสียดายไม้ขาว
อย่าเรื่องมากเลยแล้วเอาไม้ขาวทำไมต้องเสียดายอ่ะมีเยอะแยะ
มันเอาจ้างมันเดี๋ยวปลูกใหม่เอาไม้สีขาวมันทำยังไงอะทำรั้วทำเอาไม้สีขาววางอย่างนี้ได้ไหม
เร็วๆหน่อยสิ
กำลังวางอยู่เดี๋ยวก่อนอ้าวกดพลาดกดไปทำสติ๊กเฉยเลยโถเอ้ย ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราเอานี้ลงไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาสติ๊กวาง เดี๋ยวกระจายกระจายเท่าๆกันก่อนรอแป๊บหนึ่งพี่ฝน
เร็วๆหน่อยน้องไก่เขาอยากมีเพื่อนแล้ว
เฝ้าน้องไก่ไว้ก่อน
เขาอยู่นี่นะ
สติ๊กพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ได้มาแล้วอ้าวสติ๊กอยู่ข้างล่างปะโถเอ้ยวางผิด
ได้ยังอ่ะได้ยัง
พี่เอกวางผิดพี่เอกไม่เห็นสติ๊กโธ เลยพลาดเลยคราวนี้เลยใช้ไม้ขาวเยอะไปเลยเนี่ย ช่างมันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นก่อนแล้วกันนะ
เร็วหน่อยดิ
ได้แล้วได้แล้วนี่เดี๋ยวมาปักมันก็คนละสีกันนะดี
ปักไปก่อนเถอะนะเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลัง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเริ่มตรงนี้แล้วกันสีขาวนะนี่สีขาวนี่วางแปะ
เดี๋ยวเราต้องไปหามาเพิ่มอ่ะดูดิน้องไก่เหงาเหลือตัวเดียว
แปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเอามาแล้วกันกลางคืนเนี่ยไปอันตรายอยู่นะ นี่วางไปก่อนนี่ ปั๊บ ทางนี้ก็เอาอันนี้วางไว้หนึ่งอัน
ทำประตูด้วย
พี่เอกลืมประตู
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วพี่ฝนออกไม่ได้เลยเปล่า
เดี๋ยวก่อนดิ เดี๋ยวพี่เอกหาวิธีทำประตูให้นะ
ออกไม่ได้แล้วเห็นไหม
นี่อุดก่อนโป๊ะเป็นทางเดินละ เดี๋ยวพี่เอกไปทำประตูมาให้นะพี่ฝนนะ
เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยอยู่เป็นเพื่อนไก่ตอนนี้ยุงกัด
ยุงกัดอะไร <laughs> มียุงที่ไหนอ่ะ
เนี่ยยุงกัดขาปวดไปหมดแล้ว
ออกมาก่อนมา
ออกไปไหนล่ะเดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนไก่เดี๋ยวไก่เหงา
งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปทำประตูรั้วก่อนนะ
เอาเร็วๆเข้า
ประตูรั้วมันทำยังไงอะเดี๋ยวก่อนลืมก่อนอื่นต้องตัดไม้เพิ่มก่อนไม้ไม่น่าจะพอวันนี้ เอานี่แหละ ปั๊บ
ได้ยังไก่ร้องอกอีอกอกแล้ว
ยังไม่เช้าหน่อย
ร้องไงอ่ะตัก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 
อ้าวได้มาแล้วเดี๋ยวจะทำรั้วแล้วนะ
ไก่ร้องก๊อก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 แล้วสงสัยหิวแล้วอ่ะอยากมีเพื่อนแล้วอ่ะ พี่ฝนก็เป็นไก่ด้วยไม่ได้สิ
เดี๋ยวพี่เอกทำรั้วแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มันต้องใช้อะไรใช้ทอส ไม่ใช่ดิเราต้องทำประตูรั้วมันทำยังไงอะ แย่แล้วอยู่ตรงไหนประตูรั้วอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว ใช้แค่นี้เหรอ ได้แล้วพี่ฝนพี่เอกได้ประตูรั้วมาแล้ว
เอามาเร็วๆเข้า
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะได้เอาเชือกไปใช้จับตัวอื่น
ไก่เหงาแย่แล้ว
นี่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 วางปั๊บเปิดเปิด
เปิดไงอ่ะ
คลิกขวา
เปิดไงอ๋อเนี่ยเหรอ
ปัดโถเอ้ย นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่เอกเอาเชือกก่อนเอาเชือกแน่เรียบร้อยได้เชือกมาแล้วแล้วก็ทุบอันนี้ออก
<laughs> น้องไก่อยู่นี่นะ
ปัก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 เรียบร้อยคราวนี้ก็ให้ไก่อยู่ตรงนี้พี่ฝน
เอาอาหารให้เขากินหน่อยได้เปล่าอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกปักไฟก่อนอาหารน่าจะพอแล้วละมั้งไม่ต้องกินเยอะหรอกวันๆกินอันเดียวก็พอ นี่ปักรอบเลยกันนะปั๊บ ปั๊บ ปั๊บไฟจะไหม้ไหมเนี่ย
โหสว่างขึ้นมาเลยเอาอยู่กับไข่ไปนะ
เอาละปิดประตู
เดี๋ยวเรามารู้เปล่าเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนมาให้รู้เปล่า
เฮ้ยอย่างนี้เราก็ไปนอนได้แล้วนะเนี่ย
ไปนอนเหรอ
เอาละพี่ฝนไปนอนกันดีกว่า
ไปนอนที่ไหนอ่ะเนี่ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ยไปไหนเล่า อันเนี้ยเหรอ
ตัวอะไรเนี่ยนะตัวอะไร
อันนี้ปลาหมึก
ปลาหมึกอะไรอ่ะ
ปลาหมึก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 ที่เราไปตีมันแล้วก็ได้หมึกอ่ะ
เอาไปย่างได้ไหม
ไม่ได้อ่ะมันย่างไม่ได้มันได้หมึกมาแล้วเอาหมึกไปทำสีอะไรพวกนั้นน่ะ
โอ้ยอยากกินปลาหมึกย่างอ่ะจิ้มน้ำจิ้มเลยนะดูท่าทางจะอร่อยแล้วเนี่ยนะตัวใหญ่
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเลี้ยงน้องเต่าก่อนแล้วกันทำไมมันกินได้แค่ตัวเดียวอ่ะก็ผสมไม่ได้ดิอย่างเงี้ย
ขยายให้เขายังอ่ะ
นี่ไงหรือว่ามันจะกลายเป็นตัวผู้ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาไงดีอ่ะ
เดี๋ยวต้องกลับมาขยายรังเต่าให้เขาหน่อยดิมันแคบอ่ะบอกแล้วเนี่ยหมุนไปหมุนมาก็หมดรอบแล้วนั่น
งั้นพี่เอกว่าเดี๋ยวขยายขึ้นมาข้างบนดีกว่า เนาะ น่าจะดีพี่ฝน
เนี่ยพี่ฝนมาให้อาหารเขาเขาไม่กินอ่ะ
พี่เอกให้ไปแล้วไงมานอนก่อนดีกว่ามาตอนเช้าได้ไปทำงานต่อ
งั้นเดี๋ยวเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวตามไป
งั้นเดี๋ยวพี่เอกนอนก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยง่วงนอนแล้วมาได้ยังอ่ะ
มาแล้ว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 
ปิดประตูด้วยนะเดี๋ยวมีคนมาเยี่ยมตอนกลางคืน
ใครอ่ะ
พวก Enderman ซอมบี้อะไรพวกนี้
เขามาได้เหรอเปิดไฟอยู่อ่ะ
ก็เปิดไฟเขาก็มาได้นะ
มาแล้ว
นอนกันดีกว่าไป
จะไปไหนอีกกันน่ะ
ขอดูอะไรอีกทีหนึ่งก่อนจะไปนอน พี่เอกลืม ลืมไปซะสนิทเลย
ลืมอะไร
ลืมเก็บน้ำผึ้งอะดิเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามันไม่มีอ่ะพรุ่งนี้เช้ามันก็จะเต็มอยู่อย่างเงี้ยเราเก็บไปสักคืนนี้ดีกว่า นี่ เดี๋ยวเก็บก่อน1อันเอาไหมอ่ะ
นี่ไงอยู่ที่มือเนี่ยเก็บแล้ว
เก็บไปเก็บไป2อัน
เก็บแล้วเก็บแล้ว
3อันเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
เอามาใส่กล่องนี้นี่แยกเอาไว้นะกล่องนี้ใส่แต่น้ำผึ้ง เอาขวดเก็บไว้ด้วย
เอาเก็บมั่งเก็บมั่งเก็บแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้วไปนอนได้แล้วสบายใจแล้วเดี๋ยวตื่นเช้ามาผึ้งก็ออกมาทำงานนะเราก็จะมีน้ำผึ้งกินกันแล้วแหละ ฟับ แล้วก็น้ำผึ้งรู้สึกว่าจะเอาไปทำน้ำตาลได้ด้วยนะพี่ฝน
มันก็แหงแล้วก็น้ำผึ้งหวานๆนี่นะ
<laughs> ไปนอนกันดีกว่าไก่ก็อยู่มีความสุขแล้วนะตอนนี้เหลือแต่เราเนี่ยยังไม่ค่อยมีความสุขยังไม่ได้นอน
ว่าไปก็เริ่มง่วงมากแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเช้าซะก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้นอนนอนแล้วนะ
เอานอนเลยตามสบายเดี๋ยวจะขึ้นไปนอนเหมือนกัน
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ งับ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 
โอ้ยเหนื่อยชะมัดเลยอ่ะ
เวลาจีสวัสดิ์นะ เช้าซะแล้วเหรอ
เฮ้อ นับยังไม่ถึง2 วิเลย
มันเช้าเร็วแท้ เอาลงมาเร็วไป
นี่นับ1 ถึง 2ยังไม่ถึงเลยนี่
มาเราไปจับไก่กันต่อดีกว่า เรือไปไหนแล้วอ่ะพี่ฝน
ก็เรือเอาเก็บไว้ในตัวไม่ใช่หรอตีไก่แล้วเมื่อกี้ตีเรือแล้วก็เอาไก่ออกมาเรืออยู่ในตัวไง
อ๋อลืมเลย เอาไปไปไปเราไปจับไก่กันดีกว่า ตอนเช้าก็เต่านี่ก็ไม่ต้องเลี้ยงแล้วมั้ง เฮ้ยทำไมไม่ออกไข่ให้เราเลยนะ นี่เรือ โยนมาเร็ว
รอด้วยดิ
มาดิ
มาแล้ว
ไปจับไก่กัน เฮ้ย พี่ฝน
อะไรเหรอ
นั่นมันเจ้ากระดูกอะทำไมไม่เป็นไรอะ
เฮ้ ยสงสัยเขาอยู่ในน้ำแล้วเขาตัวเปียกไงตัวเปียก
เฮ้ยยืนแช่น้ำเฉยเลยน่าหมั่นไส้มาก
จะทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ต้องจัดการก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะมาบุกบ้านเรา
อันตรายนะ
นี่แอบจอดตรงนี้ก่อนหยิบของมาเร็วหยิบของมาเร็ว
หยิบของเหรอ
อะไรก็ได้
จะเอาเลยเหรอ
พี่เอกเอาแล้วเอาขวานนี่แหละ
จะไฟเลยเหรอ
ต้องไฟแล้ว ปาคนละทางเฮ้ยยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
เดี๋ยวนี้หวนล่อให้พี่หวนล่อให้
เฮ้ยเขายิงมาแล้วใจเย็นใจเย็น
นี่ยิงไม่โดนหรอกโอ๊ยไอ้เข้าหัวเลยอ่ะ
เข้าหัวอะไร
เขายิงเข้าหัวพี่ฝนแล้วเนี่ยเห็นเปล่า
หลบดิ
โอ๊ย
เฮ้ยมาแล้วนี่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 โอ้ยเต็มหน้าเลย
ไม่ยิงเข้าหัวเรานี่ยิงเข้าหัวนี่ยิงเข้าก้นเราด้วยดูดิ่
เอ้ยหลบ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  นี่แน
เนี่ยพี่เอกพี่ฝนโดนยิงปักก้นเลยอ่ะ
ไหนอะ
ก้นน่ะดูดิดูที่ก้นนี่ธนูปักก้นเลยอ่ะดูดิ
หลบยังไงมันปักเข้าไปที่ก้นได้
โอ้ยดูดิปักก้นน่ะ
ไปล่อไก่มาไป ได้ไก่ยังไก่อะไก่
จะไก่เกิดอะไรโดนธนูปักก้นอยู่นี่
ดึงออกดิ
นึกไม่ออกอะเจ็บ
ไปเอาไก่มาเร็วมีไก่อีกว่าเนี่ยพี่ฝนเห็นไก่ไหมอะ
นั่นไงนั่นไงไข่ไข่ไข่เจอไข่แล้ว
เจอไข่ต้องมีไก่ใช่ไหม
นี่ไง
เจอไก่แล้วเฮ้ยโหล่อง่ายมากรอบนี้พี่ฝนดูดิ
เอากลับบ้านกลับบ้านมาเร็วมาเร็ว
กลับบ้านมาเร็วกุ๊ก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 
มาเร็ว
จับ <laughs> มาเร็ว
โอ้ยอีออกออก
มาเร็วมาเร็วตามมาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
พี่ฝนรู้สึกว่าเขาจะตามเมล็ดมากกว่าตามที่พี่เอกจูงนะ
เดี๋ยวพี่ฝนไปเก็บไข่แป๊บนึง
เอามาทำไม
มาแล้วมาแล้วนี่นี่ตวงตวงตวงมาเร็วเร็วเร็ว
มาล่อไปทำไมเนี่ยเราไม่มีเชือก
ตวงตวงตวงมาเร็ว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 เข้ามานี่เร็วมานี่เร็ว
เราไม่มีเชือกนะ
เขาบินกลับบ้านได้เปล่าบินตามเราไปได้เปล่า
จะทันไหมอ่ะ
ไม่รู้ลองดูลองดู
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอาไปขึ้นเรือก่อนนะ
มาเร็วกุ๊ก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 
โอ้ยืนล่ออยู่นั่นแหละ เรืออยู่ไหนนะ
กุ๊ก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 
นี่เฮ้ยเต่าเพียบเลยพี่ฝน
กุ๊ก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 มาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเรืออยู่ตรงนี้นี่นะ
เร็วดิ
เจอเรือแล้ว
กุ๊ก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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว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 
ฟึบ มาเร็วมาขึ้นเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังตามมากุ๊ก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 
จะได้ไหมเนี่ยวันนี้ไก่ตัวนั้นอ่ะ
เดี๋ยวดิกุ๊ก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 มาแล้ว
ก็ตามมาเหมือนกันแฮะ
มาเร็วขึ้นขึ้นมาเร็วพวกเรา มาบินมาบินมา
พี่ฝน มันช้า
บินมาแล้วบินบินบิน
อ๋อเขาลงน้ำแล้วเขาไม่ไปอ่ะ
เขาไม่ไปเหรอ
เหมือนเขาตีปีกไม่ไปนะดูดิ
กุ๊ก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 ไม่ยอมมาแฮะสงสัยไม่มากับเราจริงๆด้วย
ถ้าไม่เอาเชือกล่ามมาอย่างนี้ก็ไม่ได้เรารีบเอาตัวนี้กลับไปก่อนดีกว่า
มาแล้ว
เดี๋ยว
พ่อพี่เอกไก่หาย
ไก่อยู่ข้างหลัง
ไก่ตัวนั้นหายไปไหนไม่รู้อ่ะโอ้บินอยู่นู่นไงบินอยู่ปูนเลย
ก็กลับไปแล้วนี่เดี๋ยวพี่เอกดึงอ้อมเฮ้ยมาทางนี้ดิมาทางนี้
เขาบินอยู่นู่นไม่ยอมมา
พี่ฝนมาล่อทางนี้จะได้ไม่ขึ้นเรือจะได้ไม่ต้องทุบเรือมานี่
มาเร็วมาเร็ว
ลากละลากมาเร็วไก่ ไก่มาทางนี้ไก่ น้องไก่มาเร็วๆได้แล้วพี่ฝนมาเร็วมาเร็ว
ลากอยู่เนี่ยกำลังพามาอยู่เด้อ
นี่เปิดประตูเอาเข้าไปเลย
มาเร็วกุ๊ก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 
เปิดประตูหลบหน่อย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 
มาแล้ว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  มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วพี่เอกเอาเชือกออกแล้วนะ
มาแล้วเดี๋ยวพี่ฝนให้อาหารให้อาหาร
ให้อาหารเลยให้อาหารเลย
ให้อาหารให้อาหารนี่ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว
ให้อาหารแล้ว เดี๋ยวพี่เอกให้อีกตวง
ให้แล้วให้แล้ว
ให้แล้ว
ให้แล้วให้แล้วให้แล้วก็จุบจุบจุบกันอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยไก่จุ๊บกันได้ลูกเฉยเลยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห ไวแท้สุดยอดเลย
เฮ้ยเจ๋งเลยเดี๋ยว เฮ้ยอย่างนี้สบายแล้วเรามีฟาร์มไก่เป็นของตัวเองแล้วพี่ฝน
โอ้โหมีลูกเร็วทันใจจริงๆเลย
ดีจังเลยนะเนี่ยจึ๊ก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 
โอ้สุดยอดเลย
เฮ้ยอย่างนี้เราจะทำเค้กได้แล้วมั้งเนี่ยเรามีไข่ไก่แล้วเหลือเราเหลืออะไรเหลือวัวดิ
อ๋อมานมวัวเหรอ
อ๋อสงสัยคราวหน้าเราต้องไปลากวัวมามั่ง
โอ้ยสุดยอดเลยลากวัวยังไง
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวคราวหน้าค่อยไปลากวัวแล้วกันนะตอนนี้เราได้อย่างนี้แล้ว <laughs> เฮ้ยเรามีฟาร์มไก่เป็นของตัวเองแล้วดูดิลูกไก่ตัวเล็กๆด้วยดูมันมองหน้าพี่ฝนด้วย
โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยเนี่ยดูดิดูดิโหลูกไก่ตัวเล็กๆนะเนี่ย นี่ล่ามไว้เลย ขอเอามาถ่ายรูปหน่อยดิ ขอจับไก่หน่อย พี่ฝนไก่ไม่ตามพี่เอกอะ
ไม่รู้ดิ
สงสัยพี่ฝนให้อาหารก็เลยตามพี่ฝนนะเปล่า
มองหน้าพี่ฝนเนี่ยสงสัยคิดว่าเป็นแม่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะ โหน้ำผึ้งเหลือเต็มนะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บทำอะไรไม่
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
นี่เราทำอะไรไม่ทันแล้วของเราเต็มไปหมดเราทำไม่ทันสักอย่างอะ
ดีไงดีไงเราจะได้มีกินตลอดไปตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตคราวหน้าพี่เอกจะลองทำขนมเค้กให้กินดูนะ ไม่รู้จะทำกินได้ไหมอะ นี่เอาอาหารให้ไก่ซะก่อนดีกว่า โอ้ดีจังเลยนะพี่ฝนนะ
สุดยอดเลย
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say.